สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะทุกคนวันพฤหัสบดีนะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นวันนี้นะคะก็คือการเจาะเด่นวิ่งรูด ค่ะทุกท่านถ้าท่านไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้เผื่อชอบค่ะ เลขเด่นประจำวันมีเข้าไม่หลุดเหมือนกันทุกวันแต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นไปรับชมวันที่หนึ่งก่อนค่ะทุกคนว่าเข้าหรือหลุดนะคะว่าท่านจะตามต่อหรือไม่เนาะค่ะสำหรับวันที่ หนึ่งนะคะทุกคนใจให้เด่นสามและสองนะคะมาสี่เจ็ดศูนย์สามหนึ่งพี่น้อง เด่นมาสามนะคะทุกคนใจจับคู่หลุดพี่น้องคะมาเข้าสามหนึ่งของวันที่สามสิบเอ็ดค่ะพี่น้อง เอา บอกเขาซ้ำเนาะค่ะทุกคนเลขเด่นประจำวันมาไหมหลุดนะคะทุกคนเลขสี่มาหลักร้อยเด่นมาสามตัวเดียวเนาะค่ะ ไปต่อลุ้นต่อวันที่สองนะคะถ้าชอบก็ค่อยตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะสำหรับวันที่สองจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นอยู่ที่ศูนย์และเก้า สำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นนะคะสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวัน มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ท่านสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะทุกท่านค่ะแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบแล้วแต่ดวงพี่น้อง มาดูค่ะทุกคนศูนย์ค่ะศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า เก้าค่ะ เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าสี่ เก้าสาม คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ คู่ที่ใจชอบเนาะค่ะทุกคนใจมักมือนี้เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะถ้ามักพี่น้องก็ค่อยตามเด้อค่ะ ว่ามักพี่น้องก็ผ่านได้เลยนะคะมาดูเลขเด่นประจำวันค่ะ เลขเด่นประจำวันพฤหัสนะคะ เอฟ ซี ขาอยู่ที่ห้ากับศูนย์เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้า เลขห้าและเลขศูนย์นี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ เอฟ ซี ขา มาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะเด่นวันนี้อยู่ที่ศูนย์และเก้าเด่นประจำวันอยู่ที่ห้าและศูนย์เป็นศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์จับให้อยู่เนาะพี่น้องเป็นเลขเด่นประจำวัน ศูนย์ศูนย์บ่ได้จับให้ถ้ามักก็ค่อยตามค่ะทุกคน เก้าค่ะ เก้าห้าห้าเก้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าห้าห้าเก้า ก็ไม่ได้จับคู่ให้เนาะค่ะ จับแต่เก้าศูนย์ศูนย์เก้า ตัวเลขหลายตัวพี่น้องจับคู่หนึ่งเสียดายอีกคู่หนึ่งนะคะ ทุกคน เอฟ ซี ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านเองว่าท่านจะชอบหรือตามต่อหรือไม่นะคะ พี่น้อง ปัจจัยเอ่อ คำดูดีๆนะคะ ทุกคนพิจารณาดูดีๆ ปัจจัยเป็นของ เอฟ ซี เองนะคะ ทุกท่านขาเงินมันหายากเนาะพี่น้องส่วนเสียดายแต่ละบาทเฮียบ่ออกบ่ได้เด้พี่น้องแอดมิน แอดมินนะคะ ทุกคนเสี่ยงโชคไม่ได้เด้พี่น้องเสี่ยงโชคไม่เคยได้นะคะ ทุกคน เฮ็ดงานค่อยได้เงินพี่น้อง <laughs> ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกท่านมอบให้สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ